สวัสดีครับผมพลทหารจินวัฒน์สุวรรณการเป็นทหารใหม่ในสังกัดร.13 พัน.3 สำหรับหลังการฝึกของพวกเรานะครับพวกเราก็จะมีการเตรียมเครื่องแต่งกายของพวกเราในแต่ละวันสำหรับวันนี้ผมจะพาไปดูการขัดรองเท้าคอมแบทว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างตามผมไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามทหารใหม่นะครับว่าเขากำลังขัดรองเท้าเนี่ยมีขั้นตอนอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับผมพลทหารชัยยุทธแก่นวงศ์ครับวันนี้ผมก็จะมาพามาดูวิธีการขัดรองเท้าของทหารใหม่กันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ปัดฝุ่นออกให้หมดก่อนนะครับ ปัดรอบๆให้ออกให้หมดครับแล้วก็ไป ปะที่มานิดนึงก็มาโปะทั่วให้ทั่วหนังรองเท้าให้หมดครับ ทั่ว
อ๋อแค่ตรงหนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ตรงผ้าไม่ต้องครับ
อ๋อ
ทั่วหนังแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาที2 นาทีครับ
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ เรากลับมาขัดครับ
อ๋อใช้แปรงขัดเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับขัดไม่ต้องขัดแรงครับขัดวนไปเรื่อยๆนะครับให้มันทั่วให้จนไม่เห็นเลยร่องรอยจีวีที่คงอยู่บนรองเท้าครับ หลังจากนั้นก็นำสำลีครับ
สำลีธรรมดาใช่ไหม
จุ่มน้ำครับใช่ครับก็ใส่น้ำนึงก็บีบออกครับบีบน้ำออกแล้วก็ ไปใส่จีวีครับไม่ต้องใส่เยอะครับแล้วก็มาวนครับ วนน้ำครับเขาเรียกวิธีการวนน้ำครับ
อ๋อ
เพื่อให้มันเงาขึ้นครับ
มันก็จะเงาขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ ครับวนไปเรื่อยๆครับวนทั่วหนังเหมือนเดิมครับที่เราขัดออกเมื่อสักครู่นี้ครับ
อ๋อ
ครับ วนไปเรื่อยจนเงาครับหลังจากวนเสร็จมันก็ จะประมาณนี้ครับคู่หนึ่งนี่วนเสร็จแล้วครับ
อ๋อเหมือนใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
พอถึงเช้าเป็นไงครับ
ครับหลังพอ
พอถึงเช้าเราก็ใส่คู่นี้ไปฝึกต่อนะครับตอนเย็น
ใช่ครับ หลังฝึกเสร็จนี้ไม่ต้องพูดเลยครับอุ่นนะ
ครับก็มาขัดใหม่เหมือนเดิมให้เงางามแบบนี้เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นี่ก็จะเป็นนะครับการขัดรองเท้าคอมแบทของทหารใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์และกดติดตามพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ